ไปแบบหล่อๆ ตอนนี้ เขายังไม่หล่อเท่าไหร่ ตอนนี้เฮียจีวรยังไม่หล่อเท่าไหร่ให้เขากลับมาหล่อก่อน ให้เขากลับมามีขนเต็มตัว หล่อสมบูรณ์ 100% ก่อน จึงพาเขาไป พาไปทั้งสี่ยอดกุมารเพราะฉะนั้นรอติดตามกันรอติดตามข่าวสารกัน ได้เลย รอติดตาม ดูบักละ นอนดีๆนะวะนอนแบบสบายอกสบายใจครับ พ่ออย่ากวนผมมากผมขอนอนก่อน พรุ่งนี้ก็จะพาไปล้างแผลอีกล้างแผลที่ โรงพยาบาล นครพิงค์โรงพยาบาลสัตว์นครพิงค์ อยู่ที่มุกดาหาร จะไปล้างแผลอีกพรุ่งนี้ ก็ เติมพลังบวกให้เฮียจีวรด้วย ชาว TikTok เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้ ของขวัญมีก็โยนมาได้ ชาวแอปฟ้าเติมพลังบวกให้เฮียจีวรกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็มีดาวก็โยนมาได้ไม่เป็นไร หล่อแล้วเฮียจีวร เฮียจีวรยังไม่หล่อยังไม่หล่อเดี๋ยวให้หล่อกว่านี้ก่อน ให้หาย 100% จะได้พาไป เยี่ยม พาไปเยี่ยม FC เยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่กรุงเทพ แตกแน่นอนโรงพยาบาลวิภาวดี สัตวแพทย์รอรับ ได้เลย ไข่ของกิฟเพ่น <laughs> พาเฮียจีวรไปด้วยแล้วก็พาบักสบงด้วย แล้วก็พาบักนำโชคพาน้ำโมไปด้วยน้ำโมก็ FC เยอะมากเลยน้ำโม นอนอยู่ที่ไหนน้ำโมเขาก็นอนมีที่นอนของเขา มีที่นอนของเขาน้องน้ำโม บักโชคบักโชคมันก็นอนข้างบน เนี่ยบักนำโชคมันบักแมววัว บักแมววัว มันอุดมสมบูรณ์กว่าคนอื่น นี่เฮียจีวร บักสบงบักสบง บักสบง เขาถูกกันเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ เขาไม่ได้ขวางเลยเขารู้ว่าพี่มาเนี่ยเขาดีใจด้วยซ้ำไป บักสบงนี่เขาพยายามที่จะเข้าหาพี่ บักสบงนี่ทุกวันนี้กลางวันก็ตาม พยายามจะเข้าใกล้พี่อยากจะไปหาพี่อยากจะไปเดินเบียดเดินแซะพี่ อุปกรณ์ของคุณร้อนเกินไปมันคืออะไร แต่ว่า บักสบงนี่มันพยายามเบียดพี่แต่ว่าพี่นี่ไม่อยากให้เบียดเท่าไหร่ พี่ก็เลยขู่ ฟู่ฟู่ใส่ตลอดเลย แต่ว่าบักสบงนี่พยายามเดินเบียดเดินแซะพี่ ไลฟ์มาเครื่องร้อนค่ะโอ้ ไม่มันไม่ร้อนนะถืออยู่ มันไม่ร้อน ก็จับอยู่ก็ถือโทรศัพท์อยู่ไม่เห็นร้อนเลย TikTok มันทำไมรู้ว่าร้อน ไม่ร้อนไม่ร้อน บอก TikTok ด้วย หลวงตาไม่ร้อนหรอกเปิดแอร์อยู่ TikTok อะไรนิดหน่อยไม่ได้เลยรู้ด้วยว่าเครื่องร้อนมันไม่ร้อน เปิดแอร์อยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะขอบคุณมากมาย วันที่21กุมภาไปที่วัดได้ไหมวันที่กุมภา วันเดือนนี้ก็ยังบอกไม่ถูกเลยเพราะว่าทุกวันนี้ ระงับการเยี่ยมเฮียจีวรอยู่ ทุกวันนี้ save เฮียจีวรอยู่ ระงับการเยี่ยมเฮียจีวรอยู่ ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่26วันที่27วันที่21กุมภาพันธ์เดือนหนึ่งใช่ไหมน่าจะได้นะ เดือนหนึ่งน่าจะได้ต้องติดตาม ทาง TikTok ก็ได้ต้องติดตามทางแอปฟ้าก็ได้ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าถ้าพร้อมให้มาเยี่ยมเฮียจีวรกับน้องๆกับเด็กๆให้เขาแข็งแรง 100% ก่อนจึงให้เยี่ยมได้ ถ้าเขาอยู่ในสภาพแบบนี้เราก็ไม่อยากให้ ญาติโยมเห็นเฮียจีวรอยู่ในสภาพแบบนี้เนาะ มันไม่หล่อยังไม่หล่อ ภาพถ่ายรูปถ่ายภาพออกมาอยากจะให้สวยให้หล่อ เหมือนกันกับ เราที่อยู่โรงพยาบาลเรารักษาตัวที่อยู่โรงพยาบาล สภาพในการรักษาตัวที่อยู่โรงพยาบาลมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ถ้าออกมารักษาตัวหาย 100% เนี่ย มันก็ดีสภาพก็ดีเนาะ ค่อยมาเยี่ยมเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง คุณโยมญาติโยมที่เป็นห่วงเฮียจีวรอยากจะเจอ อยากจะมาเยี่ยมเฮียจีวรก็ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องรอกันก่อนรอกันก่อน ขอบคุณมากมายที่ตั้งใจจะมา ขอบคุณมากมายที่รักเมตตาเฮียจีวร แต่ว่าต้องรอประกาศอีกครั้งหนึ่ง ชาว TikTok เคาะหัวใจเคาะหน้าจอให้หน่อย ชาวแอปฟ้ากดแชร์ให้ด้วยนะแอปฟ้ากดแชร์ให้หน่อย คนที่อยู่ทางไกล อยู่ภาคใต้บอกจะเดินทางมาหาเฮียจีวรอย่างเยอะเลย บอกและบอก ก็บอกแบบนี้แหละบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งมานะ ถ้ามาแล้วก็ไม่สะดวกให้เยี่ยมเฮียจีวร เพราะว่าต้องเซฟเฮียจีวร ต้องขออภัยอย่าเพิ่งมาเลยคุณโยมอย่าเพิ่งมา ก็บอกทุกคนบอกตลอดเลย ไม่เป็นไรมาดูน้องเฉยๆก็ได้ไม่ต้องดูไม่ต้องดู เดินทางหนึ่งเดินทางไกลเสี่ยงภัยด้วยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุสอง เปลืองเงินเปลืองทองอีก สามปวดเมื่อยตามร่างกายในการนั่งรถอีกมันไม่ใช่เรื่องสนุกมาเห็นเฮียจีวร5 นาที10 นาที มันไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ต้องมาแบบนั้น เป็นห่วงญาติโยมไม่ใช่อะไรหรอกเป็นห่วง ญาติโยมส่วนมากจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ ส่วนมากจะเป็นวัยเกษียณ ส่วนมากจะเป็น วัยที่ไม่ได้ทำงานแล้วอยากจะมาหาเฮียจีวร ร่างกายก็ ไม่ค่อยสู้ดีในการนั่งรถก็เป็นห่วงมากๆเลยเพราะฉะนั้นให้เขาหายดีๆก่อนคนที่อยู่ทางกรุงเทพอย่าเพิ่งมาตอนนี้รอเจอเฮียจีวร อยู่กรุงเทพดีกว่า ต้องแจ้งประกาศบอกกันเฮียจีวรจะหายกลับแน่นอนหาย 100% แน่นอน เนาะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณที่รักและเป็นห่วงเฮียจีวรเสมอมา ทุกข้อความ ได้อ่านบ้างไม่ได้อ่านบ้างผ่านสายตาไม่ได้ผ่านสายตาบ้างก็โปรดให้อภัยซึ่งกันและกัน ทุกคนที่เข้ามาดูเฮียจีวรก็ล้วนแล้วแต่รักและเมตตาเฮียจีวรทั้งนั้น ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นดอกกุหลาบขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณ หัวใจสีส้มขอบคุณของขวัญชิ้นใหญ่ๆที่ทุกคนส่งมาให้ขอบคุณดาวทุกดวง ส่งมาให้น้อยบ้างเยอะบ้างก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญมากมาย ขอความสุขจงบังเกิดขึ้นกับญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้เป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายท่านที่เจ็บป่วยไข้อยู่โรงพยาบาลก็ขอให้หายวันหายคืนให้ออกจากโรงพยาบาลไวๆ ท่านที่จะเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ปลอดภัยถึงบ้านถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ท่านที่มีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านที่มีความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ท่านที่ปฏิบัติธรรม ท่านที่ปฏิบัติธรรมขอให้บรรลุในสิ่งที่ตั้งใจไว้บรรลุธรรม โดยเร็วพลันด้วยเทอญสาธุสาธุ ท่านใดมีหนี้มีสิน ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินหาเงินหาปัจจัยมาใช้หนี้ใช้สินให้หมดไวๆ ท่านใดที่อับโชคก็ขอให้มีโชค ขอให้มีโชคท่านใดที่ อะไรอีก พอแล้วเยอะแล้ว <laughs> บักหลาก็นอนแลบลิ้นว่าไอ้จีวรทำไมนอนแลบลิ้นลูก ทวงไม่ได้ ฝัน กำลังฝันแล้ว ฝันว่าไงลูก อย่างนะ56ได้ยินแต่56 56อีหลีตีบ่ละ อย่าตัวได้ นอนก็จะฝันฝันก็จะตัวหลวงตาอีกแล้ว ขอบคุณคุณโยมกะทิมากมาย ชื่ออะไรเนาะ โยมกะทิกะทิสด ขอบคุณของขวัญจากโยมกะทิ ที่ส่งของขวัญชิ้นใหญ่มาให้อย่างเยอะเลย ขอบคุณมากมาย เฮียจีวรเขาฝันแล้วนะเมื่อกี้นี่ ใครได้ดูบ้าง เขาฝันแล้วบอกให้ฟังแล้วพูดให้ฟังแล้ว อย่าลืมเอาไปนอนฝันอีก <laughs> เขามีความสุขนะเขานอนแบบนี้เขามีความสุขนะ เขานอนแบบเปิด นอนแบบปลอดภัยเขาเรียกว่าแมวนอนแบบปลอดภัย นอนแบบไม่ต้องระมัดระวังภัย คุณโยมกะทิขอบคุณมากมายพอแล้วไม่ต้องส่งแล้วนะ